สวัสดีครับพบกันกับตลาดควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้อง ประจำวันที่ ประจำวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันเสาร์พี่น้องเวลาประมาณหกโมงยี่สิบสามแล้วพี่น้องหกโมงยี่สิบสามแล้ว ชมเด้อ เอาอีกกันหนึ่ง อ่ะแม่หนึ่งน้อยพี่น้องเนาะ เจ้าบาทละครับแม่นี่แม่ลูกนี่
สามหมื่นสามครับ
อันนี้สามหมื่นสามโอ้ ลูกตบ
ลูกครูครับ
ลูกตัวผู้โอ้ทอแม่แล้วตัวนี้เนาะทอแม่แล้วนี่เนาะสามหมื่นสามต่อร่องไปนี่ แล้วลูกเล็กตัวละครับนี่
ลูกตัวเดียวเนี่ยครับ
ลูกแรกเนาะลูกแรกอ่าสามหมื่นสามสูงร้อยสี่ได้เนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดกับแม่
เห็นปะ ร้อยสามสิบเจ็ดโอ้แปดร้อย
ลูกร้อยยี่สิบสาม
สูงร้อยยี่สิบสามเอาเบอร์โทรนะครับพอให้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดสามสอง
หนึ่งแปดสามสอง
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาค่อยๆ กัดจอกกัดส่งก็เบาเพิ่นไปพี่น้องควาย การซื้อการขายควายมันก็ต้องเว้าองค์จาไปง่ายจังสวัสดีครับพ่อเสง
ว่าไงครับ
ได้มาจักตัวแล้วครับพ่อเสงไหมนี่
ครับได้มาสิบสองครับ
อ่าเรียบร้อยไปจักตัวแล้ว
เรียบร้อยไปสิบสามครับ
เรียบร้อยที่สามเหลือตัวเดียวตัวนี้
เหลือตัวเดียวเลยครับประมาณสิบสองขายสิบสามครับ
โอ้ยเกินตัวนี้ <laughs> ขายสิบสามเกินตัวหนึ่งโอ้พ่อเสงขายควายสิบสามตัวแต่ออกมาสิบสองเนาะเออเออเออหมันแล้วเนาะพ่อเสงเนาะพ่อได้
หมันครับเพราะได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องจะนอนหลับตัดสิทธิ์
เออพ่อได้อยู่พ่อกิน ครับผม
ก็เฝ้ามาหาอยู่หากินครับ
เออเออเออเอา
ว่า
เออเอาบอกไปพ่อเสง
พี่น้องก็ใจเย็นไปเลี้ยงไปครับเพราะว่ามันถือก็แล้วห้วยนั่นน่ะ
เออราคา เออเออแต่ว่ามันสิมันสิขึ้นให้บ่พ่อเสง
ครับ ขึ้นครับขึ้นขึ้นแน่นอน
แม่ แม่นบ่
ครับเอาที่แจ้ปอดหมีก็มันกินเลยครับ
นั่นโอ้มีอันไอ้เอียงอ่ะวันนี้บ่เอียงอ่ะของพ่อเสงขายเนาะ
ครับ ครับ
เอาผู้ใดสนใจอยากซื้ออันเอียงก็ออร์แกนิกบ่
ครับ
เอาเบอร์โทรแน่ซื้ออันนี้ยาย
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเอาของพ่อเสงเรามีออร์แกนิกเด้อพี่น้องอ่ะโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปอ้าวสวัสดีครับแม่ห้อย เปิดร้านไปไหนน้อนี่ โอ้ของแม่แม่แม่ลำดวนของแม่ลำดวน
ของแม่ลำดวนละจ้า
แม่ลำดวนจักบาทของแม่ลำดวนนี่
จ้า
โอ้มีแต่ตัวงามแม่ลำดวนตัวจักบาทเนี่ยนี่ลูกแม่ลำดวนเด้อนี่ <laughs> จำได้อยู่สวัสดีครับตัวจักบาทแม่ลูกแม่ลำดวนนี่
จ้าสวัสดีค่ะ เอาเป็นคู่แล้วเนาะพ่อ
ครับผม
จ้าเป็นคู่กับสามสิบห้า
สามหมื่นห้าต่อร่องไปตัวละ
จ้า
ตัวละ หมื่นกว่าบาทเนาะ
จ้า
สามสิบห้าเออเออหมื่น
แพ็คคู่ไปโลดพ่อ
เออแพ็คคูเลยนี่นี่หนางามๆหนาสดใสเนี่ยแล้วสิว่าสิได้ขายกันอยู่บ่เนาะโอ้ตัวเมียน้อยแม่สาวน้อยพี่น้องเออแม่สาวน้อยนี่โอ้ตัวงามเราเป็นลูกผู้ใดหัว
ตัวนี้ทายาทเบิ่มจ้า
ตัวนี้ทายาทเบิ้มตัวนั้นเด็ก
ตัวนี้ทายาทเก่าจ้า
ตัวนี้ทายาทเก้าทายาทเบิ้มพี่ลูกทายาทเบิ้มทายาทเก้าเนาะ อืม
แข้งขาอัตลักษณ์ดีพ่อ
อืม แค่เออครับประหลักดีชัดเจนเนาะ
สอยคอสอยค้าง
อืมซอยข้อซอยข้างมีอัปลักษณ์ชัดเจนสีก็ได้ยักเดือนดอกควายนี่
จ้ะหกเจ็ดเดือนเลยนะคะหกหกเดือนกว่า
หกเจ็ดเดือนเนาะ หกเดือนเจ็ดเดือนก็เอาเบอร์โทรมานะครับ
ของแม่ลำดวนศูนย์แปดเกา
ครับ ศูนย์แปด้เก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดสองศูนย์ศูนย์จ้า
แปดสองศูนย์ศูนย์อ่าโทรมาของแม่ลำดวนเนาะเมืองพ้นเนาะ
ค่ะ
ขอนแก่นอ่าโทรเช็คโทรถามแม่ลำดวนเพิ่นเด้อนี่แต่เมื่อนี้ลูกจับให้เนาะ
ไว้งามๆเลยจ้ะเนี่ย
เออควายงามของแม่ลำดวนอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีหลายเนาะแม่ลำดวนเนาะ
แม่นจ้ะทยอยออกมาพอบ่ไหว
เออเออ แม่นทยอยออกมาค่ะเดี๋ยวมาหลายมันก็เฮาก็มาลำล่องตลาดเนาะ
จ้ะเต็มเปี้ย
เออมา เออมาเช็คราคามึงพี่น้องมาเช็คราคาแม่ลำดวนอืมเต็มมือกึกท้ายกระตันพะนะโอ้
ท้ายกระตัน เลี้ยงอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อ
ทางขาหานี่สีใสสีสดใสพี่น้องสีสดใส
อัตลักษณ์ควายงามได้เบิด
สีชัดเจนเออเอาปลักควายงามได้อันนี้บ่ท่านได้โดนเนาะนี่เนาะเลี้ยงมันอนาคตใหญ่ไปหนาพี่น้องใหญ่ไปหนาโทษเจ๊ก็ถามอ้าวมันมัน
เพิ่นมีสายเลือดแล้วจ้า
อ๋อมีสายเลือดแล้วบ่โอ้มันมันนะแม่ลำดวนนี่แม่ลำเอาสวัสดีครับของแม่ลำดวนพี่น้องอ่ะโทษเจ๊ก็ถามของแม่ลำดวนเพิ่นไปพี่น้อง แม่ลำดวนแล้วก็เอาควายมาขายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายควายกับคนก็สิซื้อดีอยู่เด้พี่น้อง ราคาควายก็ตามนี่แล้วเปรียบเทียบมึงไปพี่น้องเปรียบเทียบมึงไปราคาควาย แต่ละแม่ก็พวกเวียดกับเขาอยู่พี่น้องพวกเวียดกับเขาอยู่ อืม อืม <laughs> เอออันนี้สิซื้อกันอยู่พี่น้องสิซื้อกันอยู่ อืม แค่บาทละพ่อนี่ตัวนี้
ตัวนี้ว่าห้องไว้สิบสี่ครับ
หมื่นสี่แม่สาวอ่ะ
แมน
อืมเราเป็นลูกผู้ใดเลย แม่ลูกวะนี่เฮ้ยบ่แม่นเฮ้ยตัวเดียว
บ่ได้ตัวนี้ตัวเถอะครับตัวเดียวนี่แหละครับ
เอาตัวเดียวนี่เนาะสิบสี่หมื่นสี่เราเป็นลูกผู้ใดของบ่
เออลูกบ่ฮู้จักเด้อบ้านผมก็ซื้อมาคือกันเด้อ
แต่ว่ามัน หนามันก็งามเนาะหนาใส่ได้อยู่อันนี้แม่นบ่
อันนี้ก็แม่นครับ
อันนี้จักบาทนี่
อันนี้ผมห้องไว้เศร้าสองครับ
สองหมื่นสองต่อร่องไปสูงร้อยสี่ได้เนาะร้อยสี่ได้พี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้แยกกันเนาะคนละโตกันเนาะ
ครับแยกกันคนละ
เอาเบอร์โทรนะครับพอให้ครับเบอร์โทรมีบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
เจ็ดสี่หกศูนย์
เจ็ดสี่หกศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาจัดก็จัดส่งกับว่าว่าเพิ่นไปพี่น้องเนี่ยเมืองไทยคักๆพี่น้อง ไทยคักโตงามดีสดใสพี่น้องสีสดใส อ่ะโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปควายควาย อ่านี่แหละครับบรรยากาศซื้อขายควาย จะ คือขึ้นให้วางสิจะไป ควายก็มาหลายพี่น้องควายก็มาหลายเวียดก็หลายเด้อพี่น้อง เวียดมาหลายคือกัน อ่ะมึงไปมึงเงี้ยวๆ
มึงเนี่ยมันได้ไหมล่ะเนาะ
อืม แองขายในน้ำเนี่ยปะ
แม่นขายเนี่ย
เพื่อนไหนยักบาทเลยเนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ยเล่าให้ไปตัวดอก
เต้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
แม่เป็นบ่ตัวละจักบาทล่ะ โอ้แม่ตัวเมียพี่น้องแม่ตัวจักบาทล่ะพ่อ
ห้าหมื่นกว่าสองตัว
ฮะ อ่าหมื่นกว่าสองตัวนี่โทษเช็คโทษถามเพิ่นไป
แม่น
แยกลูกบ่แยกลูกเพิ่นเนาะแม่นบ่
บ่นี่มันคูจังสี่
อ๋อเป็นครูเลยอืม นี่เอามีเบอร์โทรบ่ครับ
เฮ้
มีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรอยังน้ำเท่าหนึ่งไปใส่ผู้เฒ่า
เออโบโทน้ำเสาหนึ่งไปนะอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่พี่น้องครับผม ตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่ดีอยู่เหลือโทษน้ำอีกผู้หนึ่งพนะพี่น้อง อ่านี่ล่ะควายควายพี่น้อง ควายตัวหนึ่งควายตัวกำใหญ่งามๆ อันนั้นตัวเมียแม่สาวหน่อยอ้าวคนมีเบอร์โทรพี่น้อง โทรเจอโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง นี่ก็มาเต็มรถแน่นรถอัดยัดได้นี่ก็ได้ หนึ่ง สี่ตัวพุ่นเนอะห้าตัวพุ่นเนอะนี่อยู่เทิงรถนี่อันนี้ก็ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ควายก็หลายแล้วพี่น้องควายมาหลาย ช่วงนี้ช่วงเช้าอยู่พี่น้องช่วงเช้าอยู่รถก็กำลังลังเขาอยู่พี่น้อง อ่านี่ควายพอสอน สวัสดีครับพอสอน เปิดเจ้าบาทแล้วพอสอนเนี่ย
ตัวนี้ดันไทยบ่ได้พ่อ
ดันไทยบ่ได้คือ
ส่งไปต่างประเทศแล้วครับ
คือจังได้แต้มแล้วอ๋อเรียบร้อยแล้ว
แม่นดันไทยแล้วชั่วโมงหนึ่งบ่ไหว
ว่า
ไทยบ่กล้ารับ
ตัวเลยตกเลยตกเลยส่งนอกเลยสูงหลายไปแล้วพอสอนนี่
ส่งนอกเลยครับ ร้อยสี่พอดีครับท้องห้าเดือน
ร้อยสี่พอดีร้อยสี่พอดีพะนะโอ้ถ่ายไงดีเนาะพอสอนเนาะ
ครับผม
นี่แต่ว่า
กล้วยสมัยตะโกนางขายอยู่เฮือนก็แสนกับห้าพันยี่หลีเด้
อืม อืมเออ นี่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ดันไทยพอได้แต่ว่านี่ขาไปเนาะพอสอนนะ
แม่นครับ
เอาเบอร์โทรพอสอนเนี่ยนี่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้า
หกหนึ่งเก้าเก้า
บอกราคาเกษตรกรมันบ้านเนี่ยนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้ขายไปสองหกห้าหนึ่งเด้อ
เออสองหกสองหมื่นหกพันห้าร้อยเนาะ
แม่นจากราคาแสนตะเกา
เออแต่ราคาแสนแต่ว่าตกเวียดนามเนาะนี่เนาะ โอ้ตกเวียดนามแล้วอ้าวมันมันพอสอนอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ อ้าวพอสอนนั่นก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่านี่อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เปิดหลายไปไหนครับนี่ แม่ลูกเนี่ยวะ ป้าแสนสามพี่น้องแสนสามสูงหลายไปเลยแม่มัน ร้อยสี่สิบเราเลี้ยงลูกแค่ตัว สองตัวนี่ตัวสองมันปะอ่าผสมไม้ตัวสามเนาะผสมไม้ตัวสามพันนะพี่น้อง นี่ตัวสัดเจนพี่น้องควายเผือก แสนสามมันปะเออแสนสามแล้วพี่น้องผสมไม้ไปนี่ผสมไม้ไปผสมยังไว้ อ๋อผสมไข่มุกขาวพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เราเป็นลูกผู้ใด ไข่มุกคือกันผสมกับไข่มุกโอ้นี่ตระกูลไข่มุกพี่น้อง ไข่มุกไข่มุกพี่น้องอ่านี่แสนสามพี่น้องโทษเจ๊เจ้าถามเพิ่นไปเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์สอง หกสองแปดห้าโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาจัดจอกจัดส่งพี่ว่าว่ากันไปพี่น้องอืม นี่เป็นลูกผสมไข่มุกแต่ว่าเอี่ยมันกับไข่มุกคือกันพี่น้องโตสามในท้อง อ่ะโทษเจ๊โทษถามไปนะอ่ะสวัสดีครับอืม อ่าครับผมอาจารย์บ่าวสุริยาพี่น้อง เราเป็นคน ทำมาหากินนี่แหละพี่น้องชัดเจนพี่น้องชัดเจนลูกไข่มุกขาว อ่ะโทษเจ๊โทษถามกันไปพี่น้องอืม มีใบมีหลอดครบนะอ่ะมันมันพอครับผมครับผม ควายกัน มาอยู่บนเศร้าหรอพี่น้องเอาไปเสร็จล่ะต่อแม่ เรียบร้อยแล้ววะ ได้ขายบ่ถึงมาซื้อ
ซื้อทั้งขาย
หัวซึกซื้อทั้งขายอ๋อนี่ อ้าวเพิ่งรถก็งามดีเด้อพี่น้องเพิ่งรถก็งามดีอยู่พี่น้อง
หนาดี
แม่นบ่ ซื้อเพิ่นหลายไปไหนล่ะ เนี่ยหมื่นหมื่นแปดซื้อซื้อไปอย่างนี่ซื้อไป
ได้หลายอยู่
ซื้อเพชรเนื้อบ่เพิ่นแบ่ง
ซื้อไปขายคือกันนี่
อ๋อซื้อไปขายซื้อไปเดินตลาดเนาะแม่เนาะนี่ซื้อไปเดินตลาดเท่าไดก็
หมื่นแปด
หมื่นแปดห้าปล่อยสิปล่อยหลายไปไหนบัดนี้ ฮะ
ได้ก็ขาย
ฮะ
ได้กำไรห้าร้อยขาย
ห้าร้อยก็เอาแม่นบ่ตอนนี้ตอนนี้เอามาเขาหมื่นแปดเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่านี่เราได้มาหมื่นแปด เออเราก็จับอยู่สนามนี่แหละได้ห้าร้อยก็เอาสองร้อยก็เอาเนาะแม่เนาะ
สองร้อยว่าเอาดอก
บ่เอาไปนะ <laughs> ค่าจับเสียกเนาะเอาเบอร์โทรแม่นี่นี่ห้าอยากอ่ามีคนสนใจ
แม่จำบ่ได้
อ๋อบ่ไปหยังแม่บ่ไปหยังจำเบอร์บ่ได้แต่ว่าก็เราก็ซื้อเดินตลาดพี่น้อง เราซื้อเดินตลาด ควายก็หลายเดือทั้งรถทั้งหยังไป อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายก็ คือขึ้นพี่น้องฝุ่นทั้งรถก็เต็มอันนี้อยู่ฝุ่นพี่น้องควายหลายวันเท่าไป บรรยากาศซื้อขายควาย พอท่านลงรถ อันนี้ คือขึ้นนะพี่น้องคนซื้อกันขายกันมาหลายวันต่อไป อ่ะมึงไปอีกง่ายๆหรอพี่น้องคลิปควาย ส่วนนี้ก็ราคามันก็จะ แข็งอยู่เด้อพี่น้องราคาควายมีแต่โตงาม อ่า สวัสดีครับพ่อห้อยเปิดต้นละจักบาทละนี่แม่เนี่ย เจ้าสองเอาสวัสดีครับสองหมื่นสองต่อรองไปเนาะสองหมื่นสองตัวงาม สองหมื่นสองเราไปลูกผู้ใดล่ะครับ ฮะ ลูกเก่าเจริญพะนะโอ้นี่ลูกเก่าเจริญพี่น้อง สองหมื่นสองต่อรองไปพี่น้องโตเมียงามๆพี่น้องโตเมียงามๆ เอามาตัวเดียวบอกไปเนี่ย เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ หนึ่งหกแปดเจ็ดอ่าโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาควายพิกัดอยู่ใส่กับโทรเว้าโทรว่ากันไปโทรเช็คโทรถามกันสนใจตัวนี้ก็โทรหาเพิ่นเลยพี่น้อง สนใจตัวนี้ก็โทรหาเพิ่นเลยเพราะว่าค่อยๆ จัดจอกจะส่งพี่ก็รายละเอียดก็เว้ากันไปเลยพี่น้องเว้ากันไปอีกทีนึง การซื้อการขายควาย แม่นั่นนี่เปิดร้านมาไหนครับนี่มูลานี่
แม่ท้องครับผม
ท้องท้องยังไงอ่ะ
เป็นลำโขงครับผม
โอ้เพชรลำโขงสูงหลายมาไหนละบัดนี้
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้ร้อยห้าสิบมูลาเนาะอ่าผสมเพชรลำโขงไว้แล้ว
สามเดือนครับ
เราได้ลูกจักตัวแล้ว สองตัวเนาะตัวสามนี่ท้องอยู่เนาะมูลาสูงเยอะพี่น้องเอาเบอร์โทรมาเลยครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามแปดสี่สามยังไงสามเจ็ดสี่หนึ่งอ่าโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องค่อยๆ
ไปเจ็ดหมื่นเก้าครับผม
อ่าแม่นอ่าฮะ
เปิดไปเจ็ดหมื่นเก้า
เปิดเมื่อเจ็ดหมื่นเก้าต่อรองไปพี่น้องตัวงามเลยพี่น้องตัวใหญ่ดีเออมักสายมูลากับตัวนี้แหละเนาะอ่ะมันมันพ่อยมันมันจัดจอกกับช่วงพี่ตัว แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เปิดร้านไม่ได้ครับนี่พ่อย สี่หมื่นห้าต่อรองไปต่อรองไปสี่หมื่นห้าเด้อนี่ นี่ลูกมันว่านี่เนาะมันมาแม่นลูกมันบ่นี่ไอ้แม่นลูกมันบ่นี่
แม่นครับ
ลูกตัวผู้ตัวเมีย ลูกตัวผู้เนาะสูงหลายปานใดล่ะนี่
สูงร้อยสี่ห้า
สูงร้อยสี่สิบห้าเราลูกจักโตแล้ว
ประมาณสามสี่ตัว
สามสี่ตัวนี่เนาะสามสี่ตัวเอาเบอร์โทรมาหนะครับ
เบอร์เดียวกันนะ
อ๋อเบอร์เดียวกันกับตัวมูลาแหละพี่น้องนี่มานํกันพี่น้องมานํกัน กัดจอกกัดทรงพี่ก็ว่าก็ว่ากันไปพี่น้องเป็นกับควายมาขาย มันก็ว่าแม่นราคาอ่อนๆเนาะเพิ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีอยู่ตัวใหญ่วันเอาไป นี่ทองเรียบร้อยแล้ว อ่ะสิจูงไปใส่ละนั่นน่ะ จูงไปส่งเรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยแล้วพะนะอ่ะเรียบร้อยแล้ว น้องงัวฟังนี่ก็เป็นงัวได้พี่น้อง เดี๋ยวได้คลิปนี้ก็สิ ก็จะได้ไปถ่ายงัวอีกอยู่เด้อพี่น้อง งัวก็จังคอยเมืองกันไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เอานี่เอาควายก่อน
เอาไปเลยครับ
อีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่เปิดไลฟ์มาเลยครับห้อยสวัสดีครับ สี่หมื่นหาแม่ลูกเนาะนั่นลูกเราเป็นลูกผู้ใดลูกเรา
ลูกเพชรแท้ครับ
อ๋อลูกเพชรแท้เด้อนั่นลูกเพชรแท้ตัวลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
ตัวเมียผสมอีกแล้ว ผสมเพชรสยาม อ่าแต่ว่าตัวนั้นลูกเพชรแท้แต่ในทองเพชรสยามเนาะอ่าเท่าใดก็
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นหาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง แปดห้าห้า
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดโทรเข้ามาเด้อพี่น้องควายเอามาแตะใสครับ
มาจากวัดปีครับ
ว่าปีสารคามควายงามเนาะอ่านี่ตัวนี่ เพชรสยามในทองเนาะนี่ลูกเพชรแท้พี่น้องมามึงเพชรแท้ของเรานี่ มึงเพชรแท้เลยพี่น้องโวนเพชรแท้งามๆพี่น้องเพชรแท้ เพชรแท้แต่ว่าในทองผสมลูกเพชรสยามมานี่มันก็สิมีน้องมีหยังเด้อเนาะพี่น้อง อ่าโทษเจกโทษทำเพิ่นไปมาแต่ว่า แม่ก็สูงสูงหลายไปเลยก่อน สูง ร้อยสามสิบแปดพี่น้องร้อยสามสิบแปดเอาโทษเราโทษวายโทษเจกโทษหาเพิ่นไปค่อยๆพี่น้อง จัดจอกจัดทรงพี่ก็เบ้ากันไปเรียงรายละเอียดอีกทีหนึ่งพี่น้อง การซื้อการขายควายมันก็ต้องเว้ากันแน่เนาะแม่นบ่เว้ากันแน่เจรจากันแน่จักบาทเราพูดงามๆมึงเสียฮะ
สามสิบสองค่ะ
สามหมื่นสองต่อรองไปแม่สาวบอกให้แม่แยกลูก
ตอนนี้แม่ท้องหกเดือน
ท้องยังไว้
บ่รู้คือกันพอ
มันสูงหลายไปไหนเลย
เพิ่นผสมอหย่างมาบ่ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่เนาะแล้วลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะเอาเบอร์โทรมาเนี่ย
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หกสามห้าหนึ่งค่ะ
หกสามห้าหนึ่งโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาราคา เท่าไรก็
สามสิบสอง
สามหมื่นสองต่อรองไปพี่น้องนี่สามหมื่นสอง งามๆนี่สามหมื่นสองนี่ผสมแล้ว
หกเดือน
ผสมหกเดือนพุ่นเด้อนี่อ้าวโทษเจ๊โทษถามไปเลยพี่น้องจัดจอกจัดทรงพี่ก็ว่าว่ากันไปพี่น้องอ่ะตลาดควาย ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดเอาตามนี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องนะได้คลิป ใหม่ๆก็ได้เมืองกันไปดอกพี่น้องได้มาใหม่ก็ได้เมืองกันไป ก็จะได้ไปถ่ายงัวซะก่อนเพื่อพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อ่าบรรยากาศซื้อขายงัว ซื้อขายควาย สวัสดีครับอ่า